สวัสดีครับวันนี้มีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ พอดีผมเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็สังเกตเห็นว่า มันกินน้ำค่อนข้างน้อยครับ ก็เลยลองหาข้อมูลดูก็มีคนแนะนำนะครับว่า ให้ลองใช้น้ำพุแมวดู แมวก็จะ กินน้ำเยอะขึ้น เลยลองลองหาดูใน Shopee กับ Lazada ดูนะครับว่าราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็เจอราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้าร้อย ครับประมาณนี้นะครับแบบถูกสุดนะครับ ก็เลยลองดู หลักการมันดูก็เห็นว่ามันไม่น่าจะทำเอง ยากเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าจะลองทำเองดูนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่จำเป็นต้องใช้เลยตัวแรกก็คือปั๊มน้ำครับ ตัวนี้ผม ก็เลยสั่ง จาก Shopee นะครับปั๊มน้ำขนาดเล็กตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเองนะครับตัวนี้ แล้วเป็น เป็นหัว ยู เอส บี นะครับเป็นแบบ ยู เอส บี มันจะ กินกระแสไม่เยอะนะครับใช้ไฟไม่เยอะ แล้วอีกอย่างคือปลอดภัยกับ แมวด้วยเพราะว่ามันใช้อยู่กับน้ำ ก็คือไฟห้าโวลต์มัน ไม่สามารถช็อตอะไรได้นะครับ ไม่สามารถทำอันตราย แมวได้แล้วก็ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับหนึ่งแอมป์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ตัวนี้คือ เป็นอะแดปเตอร์เก่าไม่ได้ใช้งานละ ก็เลยเอามา ใช้กับตัวนี้นะครับหนึ่งแอมป์ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ กล่องเปล่านะครับขนมปังขาไก่ตัวนี้พอดีกินหมดละ แล้วลักษณะฝามัน มันใช้งานได้นะครับคือมันมี เวลาน้ำล้นก็เก็บน้ำได้ตรงนี้นะครับ ก็เลยเอามาลองประยุกต์ดูนะครับตัวนี้ แล้วก็ จะมีหลอดนะครับ เพื่อดูดน้ำขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นหลอด เจเล่ไลท์นะครับตัวนี้ ใช้ได้เลยนะครับ ขนาดกับความสูงมัน คือพอดีเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวแรงนะครับ ก็จะเอามา ทำการเจาะรูตัวฝานะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะ เจาะฝาก่อนนะครับ เจาะฝาตัวนี้นะครับ เพื่อ ให้หลอดตัวนี้นะครับ มัน ทะลุเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่ดูดน้ำจากในรูนะครับ ดูดน้ำจากในกระป๋องนะครับ ขึ้นมาบนฝาตัวนี้นะครับ ก็จะเจาะรูให้มีขนาดเท่ากับหลอดตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียบ เข้าไปได้พอดีนะครับ ก็จะหลวมๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า น้ำจะให้น้ำมัน ไหลลงกลับมาเข้าไปใน กล่องเองนะครับ แค่ให้รูมัน ประคองตัวหลอดนะครับ เดี๋ยวจะมาดู ว่าน้ำมัน ไหลลงกล่องทันหรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้มันล้นออกจากฝานะครับ เราก็ ต้องทำการเจาะ รูเพิ่มเพื่อปล่อยน้ำลงไปในกล่องนะครับ ต่อมาก็ เอาหลอดนะครับ เสียบ เข้ากับ หัวตัวนี้นะครับ ตอนแรกก็จะเสียบยากนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หลอดมันก็จะขยายของมันเองนะครับ ก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ ทำการทดลองนะครับ หย่อนลงไปนะครับ หย่อนลงไปในกล่องนะครับ เอาฝาปิดนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ ปรับได้นะครับว่าจะให้ สูงประมาณไหนนะครับผมคิดว่า ให้เกินขึ้นมาประมาณ หนึ่งเซนก็จะพอดีนะครับ เราก็ตัดทิ้งนะครับ ให้มันประมาณเลย ฝา ตรงนี้มานะครับประมาณหนึ่งเซน แล้วก็ตัดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ทำร่องให้มันนะครับตรงนี้ จะทำร่องให้สาย ไฟนะครับ เพื่อจะได้ ฝาจะได้ไม่ทับกับตัวสายนะครับ โอเคครับผมก็ เซาะร่องนะครับตรงนี้ สำหรับสายไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ มาประกอบกันดูนะครับ หย่อนตัวนี้ลงไปนะครับ สายไฟให้ก็ เอาวางให้เข้าร่องนะครับ แล้วก็เอา ฝาปิดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วางฝาได้สนิทนะครับ ฝามันจะ ไม่หลุดออกจากตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมี หลอดนะครับที่มันยึดอยู่นะครับ ตรงนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการเติมน้ำนะครับเราสามารถยกขึ้นมาเติมน้ำได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้แน่นหนาก็ เอาเทปพันนะครับ ตรงขอบ ตัวฝากับตัวกล่องก็ได้นะครับ มันก็จะแน่นหนาขึ้นแต่ว่า เวลาเติมน้ำก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปเราก็จะมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำเติมเข้าไปในกล่องนะครับสัก ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วดูว่าน้ำมัน ข้างบนมันออกมาประมาณไหนนะครับโอเคครับ น้ำขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับ แสดงว่าเราต้อง เจาะรูเพิ่มนะครับ เพื่อที่ให้น้ำมันระบาย ลงเข้าไปในกล่องได้นะครับ ก็เดี๋ยวมา เจาะรูที่ฝาเพิ่มนะครับ ให้มันมีอัตราการไหลพอดีกับน้ำที่ขึ้นมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เจาะรูเพิ่มอีกสี่รูนะครับ เพื่อให้มันระบายน้ำนะครับ ให้ทัน กับตัวปั๊มนะครับ ไม่ให้มันล้นตัวฝานี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับว่ามันไหลทันหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ดูแล้วน้ำไหลทันนะครับ ก็มีน้ำเหลืออยู่ในฝาพอสมควรนะครับ แมวก็สามารถ กินน้ำได้อยู่นะครับ ก็ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำพุแมว ก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ สำหรับ คนที่เลี้ยงแมวและอยาก ทำน้ำพุแมวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
谢鱼圆的小飞碟。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。